กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมนายมณเฑียรบุญตันสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับแม้ว่าจะ เป็นจุดเริ่มต้น ที่น่ายินดี เราก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ รัฐบาลที่เสนอ ร่างพระราชบัญญัติ กำหนดระยะเวลา การดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรมเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาแห่งนี้ แต่กระผมใคร่ขอเรียนว่า กฎหมายฉบับนี้เนี่ยมีศักยภาพ ที่น่าจะไปได้สุดกว่านี้ จึงขออนุญาต กราบเรียนอภิปรายในส่วนที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ ผมเห็นด้วยกับสมาชิกหลายท่านนะครับที่ ยังมีความสงสัย ไม่เข้าใจว่าทำไมหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมบางแห่งซึ่งมีความชัดเจนเนี่ยไม่ได้รับการบรรจุ แม้ว่าท่านจะเขียนปลายเปิดเอาไว้ในมาตราห้า อนุมาตราสิบ ที่จะเปิดช่องให้ไปออกเป็นพระราชกฤษฎีกาก็ตาม เพราะว่าหน่วยงานเหล่านั้นเนี่ยมีลักษณะการดำเนินงานที่เข้าข่าย เป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมอย่างเห็นได้ชัด กกต.เป็นหนึ่งตัวอย่าง และผมคิดว่าอยากจะคิดไปไกลถึงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินก็เข้าข่ายไม่น้อยนะครับแม้ว่า หลายท่านอาจจะบอกว่าเป็นนกลไกในเชิงบริหารแต่ว่า ขึ้นชื่อว่าสตง.ได้ วินิจฉัยหรือออกมาแสดงความเห็นเนี่ยก็มีน้ำหนักเป็นต้นทางทำให้ เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้โดยง่ายแล้ว ท่านประธานที่เคารพครับนอกจากนี้เนี่ยมันยังมีถ้อยคำที่ อาจจะก่อให้เกิดความสับสน คือมันมีคำว่าประชาชนแล้วมันก็มีคำว่าผู้เกี่ยวข้อง ในหลายเรื่องเนี่ยเรายอมรับว่าเป้าหมายสูงสุดของกฎหมายฉบับนี้เนี่ยคือประชาชน ก็คืออยากให้ประชาชนได้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้รับความยุติธรรมโดยไม่ล่าช้าเนี่ยอันนี้เข้าใจได้ครับ แต่พอไปถึง ส่วนต่อขยายหรือแม้กระทั่งสร้อยหรือแม้กระทั่งส่วนที่ว่าด้วยการดำเนินงานเนี่ย มันไปจบอยู่แค่ผู้เกี่ยวข้องอย่างน่าเสียดาย ในมาตราสี่เองเนี่ย ก็มีเรื่องราวที่ ไม่ค่อยสุด อยู่ในเรื่องนี้เช่นกัน นะครับในท่อนที่สองของมาตราสี่ ผมคิดว่าหลายเรื่องเนี่ยที่ท่านเขียนเอาไว้เฉพาะสำหรับผู้เกี่ยวข้องเนี่ย สามารถที่จะไปถึงขั้นประชาชนได้ กระทั่งช่องทางที่หลากหลายที่ว่านี้เนี่ย ขณะนี้เรากำลังพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ วิธีปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันก็ควรจะหมายรวมถึงวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วยหรือไม่ และถ้าใช่ ถ้าเราจะสามารถเขียนให้อย่างชัดเจนว่า ซึ่งหมายรวมถึงวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วยเนี่ย ก็น่าจะเป็นประโยชน์เพราะว่า ไอ้การที่กระบวนการยุติธรรมล่าช้าหลายครั้งเนี่ยหลายด้านเนี่ยเกิดจากกระบวนการ ที่ ยังอยู่ในยุคแอนะล็อก ไม่ทันสมัยแยกส่วนกันอยู่ถ้าเรานำวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ ก็จะช่วยเร่งกระบวนการให้มีความรวดเร็วมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากขึ้น ในมาตราหก อันนี้หลายท่านอภิปรายไปแล้วนะครับ ผมคิดว่า เนื้อหามันไม่สุดอย่างน่าเสียดายเพราะว่าแทนที่จะเป็นการเร่ง ให้มีการกำหนดเวลาอย่างชัดแจ้งเนี่ยกลับไปเปิดช่องให้แต่ละหน่วยงาน กำหนดกันขึ้นมาเองซึ่งผมเชื่อแน่ว่าจะมีความลักลั่น และในท้ายที่สุดก็จะไม่ได้ช่วยอะไร นะครับเพราะฉะนั้นก็วิงวอนไปยังคณะกรรมาธิการวิสามัญ ได้ได้โปรดกรุณา อย่างน้อยที่สุดต้องกำหนดระยะเวลาอย่างมากนะฮะไม่เกินเท่านั้นเท่านี้ และต้องคำนึงถึงประโยชน์ที่จะเกิด สำหรับพี่น้องประชาชนด้วย ใน เรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะกล่าวถึงก็คือในมาตราแปดซึ่งก็ไม่สุด ท่านพูดถึงระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยมีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่อีลุงตุงนัง ค่อนข้างที่จะลักลั่นกัน นะฮะไม่ไปเป็นไปในทิศทางเดียวกันไม่เป็นไปตามมาตรฐานเดียวกันซึ่งก็เป็นสาเหตุหนึ่งของความล่าช้า ของความไม่เชื่อมโยงของความไม่ยุติธรรม ผมคิดว่าถ้าเรานำไปพิจารณาเปรียบเทียบกับมาตราสี่ของพระราชบัญญัติ วิธีปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่า ถึงบางอ้อตรงนี้เลยครับ เพราะว่าท่านไปยกเว้น หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม ในมาตราแปด จึงเขียนในลักษณะที่ค่อนข้างเปิดกว้างอย่างน่าเสียดาย ก็เพราะอย่างนี้ไงฮะมันจึงเกิดความลักลั่น และกระบวนการยุติธรรมนี่แหละครับมักจะถูกอ้างอิงอยู่เสมอว่า กระบวนการของรัฐเรายังไม่พร้อมที่จะไปสู่ยุคดิจิทัล เพราะฉะนั้นผมจึงขอวิงวอนนะครับว่าเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือระบบเทคโนโลยีสารสนเทศตามมาตราแปดเนี่ย มันจะต้องสอดคล้องสอดรับ นะและเชื่อมโยงได้กับมาตรฐานระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ นะ ที่กำหนดขึ้นและเห็นชอบโดยคณะรัฐมนตรีตามกฎหมายว่าด้วยวิธีปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้แหละครับมันจะทำให้เกิดการบูรณาการ มันไม่ได้เป็นการไปละเมิดความเป็นอิสระในการทำงานครับ แต่มันจะนำไปสู่ผลที่ประชาชนสามารถคาดหวังได้ ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศก็จะเป็นของใครของมัน เป็นไซโลแยกส่วนกันอยู่ แล้วประชาชนก็ไม่อาจที่จะคาดหวังอะไรได้เลย และท้ายที่สุดในมาตรา แปด ครับ ผมคิดว่าไหนๆจะต้องมีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ย อานิสงส์มันไม่ควรจะเกิดแค่เฉพาะสำหรับผู้เกี่ยวข้อง แต่มันควรจะไปถึงพี่น้องประชาชนโดยทั่วไป อาจจะแยกกันเป็นกรณีกรณีนะ เช่นกรณีนี้นะครับ เพื่อให้ประชาชนหรือผู้เกี่ยวข้องแล้วแต่กรณีก็ได้นะ สามารถเข้าถึงได้โดยสะดวก อย่างนี้ก็พอรับกันได้ครับ เพราะว่าจะมีข้ออ้างในเรื่องของการตั้งงบประมาณอีกมากมายมหาศาล แต่ถ้าผลที่คาดว่าจะได้รับเป็นเพียงผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย และไม่เชื่อมโยงไม่สอดคล้องกับมาตรฐานกลางที่จะกำหนดขึ้นโดยกฎหมายว่าด้วยเรื่องวิธีปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ ก็จะเป็นการกำหนดกฎหมายที่น่าเสียดายไม่สุดและไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของการกำหนดเวลาดำเนินการของในกระบวนการยุติธรรมครับ เบื้องต้นผมแสดงความยินดีและขอสนับสนุนโดยหลักการนะครับ แล้วก็หวังว่ากรรมาธิการวิสามัญจะได้นำเอาข้อเสนอแนะข้อสังเกต และข้อห่วงใยไปพิจารณาครับ ขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับ